สำหรับข่าวต่อไป Goldman Sachs ขอปล่อยเงินกู้ที่ค้ำด้วย Bitcoin เป็นครั้งแรกสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า Goldman Sachs ธนาคารยักษ์ใหญ่ได้ประกาศให้บริการปล่อยกู้เงินสดที่มีการค้ำประกันด้วย Bitcoin เป็นครั้งแรก การเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าสถาบันการเงินยอมรับสกุลเงินดิจิทัลและต้องการขยายบริการแก่ลูกค้ามากขึ้น บริการดังกล่าวจะให้ผู้กู้สามารถใช้ BTC เป็นหลักประกันในการกู้ได้ แทนที่จะเป็นสินทรัพย์ดั้งเดิมอื่นๆ โดยผู้กู้จะได้รับเงินกู้เป็นสกุลเงินปกติตามมูลค่าของ Bitcoin ที่วางเป็นหลักประกันให้กับธนาคาร ซึ่งหากราคา Bitcoin ปรับตัวลดลง ผู้กู้จะต้องวางหลักประกันเพิ่มเติม หากไม่สามารถวางหลักประกันเพิ่มได้ก็อาจเจอกับความเสี่ยงในการถูกขายทอดตลาด หรือมีการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินนั่นเอง แม้ว่าการขอกู้ในลักษณะนี้จะมีความเสี่ยงอย่างมากสำหรับนักลงทุนโดยทั่วไป แต่อาจกลายเป็นที่นิยมในหมู่บริษัทขุด Bitcoin เนื่องจากบริษัทมีรายได้เป็น BTC และจำเป็นต้องจ่ายค่าใช้จ่ายและการดำเนินงานเป็นดอลลาร์สหรัฐหรือสกุลเงินปกติอื่นๆ และคุณผู้ฟังคะ Goldman Sachs เป็นธนาคารอีกแห่งหนึ่งที่เปลี่ยนท่าทีและมุมมองที่มีต่อ Bitcoin เมื่อเดือนพฤษภาคม 2020 ธนาคารกล่าวว่า BTC ไม่ใช่สินทรัพย์ประเภทหนึ่ง อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาธนาคารได้ว่าจ้างทีมวิจัยทางด้านคริปโตเคอเรนซี และยังคาดการณ์ว่าราคา BTC จะพุ่งขึ้นไปถึง 100,000 ดอลลาร์